สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ ตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพุธนะครับ 24นะครับสำหรับวันนี้เนาะ สรุปผลก่อนนะครับผมเนาะนะครับ เข้ามาแล้วทักทายด้วยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายนะครับเดี๋ยวผมสรุปผลก่อนแล้วค่อยมาทักทายกันเนาะ นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ เทียบเคียงสีน้อยนะครับน้อยกิจเนาะ กิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับสรุปผลเนาะนะครับ เทียบเคียงสีน้อยนะครับน้อยกิจนะครับ208นะแล้วก็37นะเฉพาะกิจ พิเศษนะครับ849นะครับแล้วก็76นะครับ ปกติ เอ้ย8ขออภัยครับ888ปกติต้อง8เลยนะครับแล้วก็43แล้วก็996เนาะ41นะครับสำหรับ ในรอบ VIP นะ บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับฮานอยประจำวันพุธนะครับ ที่24นะครับกันยายน68นะครับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะตามกันต่อนะครับก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ นะครับสำหรับแนวทางวันนี้ก็นะครับตามกันต่อนะก็คัดเน้นคือเก่าสำหรับสูตรแนวทางในสมาชิกนะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดนะครับแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางนะก็ขอบคุณพี่สมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะที่ยังติดตามและยังกดไลค์กดแชร์ให้มาโดยตลอดให้สมาชิกนะครับสำหรับวันนี้นะผมมีแนวทางที่ทุบกุมารไข่นะครับชุดเสริมจันทร์พุธศุกร์นะครับเป็นแนวทางมงคลนะถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืมไปขอพรตาไข่เพื่อตาไข่หนุนโชคหนุนดวงนะครับตาไข่ก็มีพลังนะทั้งฮานอยแล้วก็พัฒนานะครับผมถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับลาวพัฒนานี่นะครับแต่ว่าแล้วแนวทางถือว่าเดินดีมากสำหรับแนวทางลาวพัฒนาช่วงนี้เนาะนะครับ มา3รอบติดนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็กระบวนด่วนก็นะครับมีไลฟ์ทักทายนั่นแหละ 18 นาฬิกานะครับถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืมมา พูดคุยกันนะครับสำหรับหน้าไลฟ์เนาะนะครับผมเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะว่าเป็นอย่างไรสำหรับ แนวทางฮานอยเมื่อวานเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับผมเมื่อวานนี้ก็โอ้โหลุ้นกับฮิมาชิกนั่นแหละนะครับผมนะ นะครับเอานะครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรในมาชิกนะเนาะนะครับ วันที่ 23 เดือน 9 เมื่อวาน 68 เนาะผมเด่น 0 กับ 6 นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผม เทียบกินซีนอยขีดนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ นะครับน้องไก่มาทักทายแล้วนะครับ กระชากเมื่อวานนี่274 แล้วก็ 22 274 22 กระชากไม่ลงนะครับผมนะผมเด่น 0 กับ 6 เมื่อวาน นะครับผมแล้วก็นอยขีดอ่ะ208 37นะเฉพาะกิจ208 37อ่ะ08ชุดนี้นะเฉพาะกิจมาชุดนี้ นะครับ เฉพาะกิจมาชุดนี้นะครับ208นี่708เนาะนะครับแล้วก็37 37ไม่ลงเนี่ยมาชุดนะครับเนาะนะครับ08ชุดนี้เลยนะไปโผล่เฉพาะกิจนะเมื่อวาน ตัวเน้นด้วยนะครับ ชุดนี้เนาะ นะครับ แล้วก็นะครับพิเศษนะครับ84976 84976มีไหมนะครับ นะครับผมไป62 63 64เมื่อวานเอานะครับ6ลงเนาะนะครับ849 849ไม่มีนะครับผมนะครับ49ชุดนี้สินะครับกระดกหัวนะมาชุดกระดกหัวลืมเห็นไหม นะครับ ดูไม่ทั่วถึงนะครับ849นะอันนี้ไม่มีนะมาชุดกระดกหัวนี่มาชิกนะครับ ขออภัยนะครับน้องไก่บอก ทักทาย นะครับ94ชุดนี้นะในพิเศษในตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่กระดกหัวก็ถือว่าไม่โชคดีนะครับ นะครับแล้วก็ปกตินะครับ ปกติเนี่ยโอ้โหต้อง8เลยแล้วก็43ไม่ลงนะครับสำหรับปกติแล้ว VP นะครับ996นะครับ41นะครับ6ลงเอ้า นะครับสำหรับในรอบ VIP เนาะ นะครับเมื่อวานนี้88เนาะนะครับต้อง8เลยเมื่อวานนะครับสรุปนะครับสรุปเมื่อวานนี้นะครับมา08นาขีดนะในตัวนี้เลยแล้วก็มาชุดกระดกหัวเนาะ4994ชุดนี้ในมาชิกนะครับเนาะถ้าจับชุดนี้เนี่ยนะครับในทางกลับกระดกหัวด้วยก็จะโชคดีไปในตัวนี้ละอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับวันนี้ตามกันต่อได้มาเช็คสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะนะครับคัดเน้นคือเก่านะครับสำหรับวันนี้นะ ฮานอยวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะครับ ฮานอย วัน นี้เนาะนะครับวันที่24นะ ทับ9/68เนาะนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์ นะครับบ้านอยู่ริมถนนอีกนะครับ <laughs> อยู่ต่างจังหวัดก็บ้านอยู่ริมถนนเหมือนเดิมนะ นะครับก็เสียงรถผ่านเหมือนเดิม นะครับผม มาดูตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายนะครับ เด่นนะครับเด่นนี้นะครับ2นะกับ8ผมเด่น2กับ8นะในตัวเด่นนะมาเช็คนะครับนะครับแคปเลยนะครับสำหรับตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่นะต้องระวังด้วย นะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายนะมาเช็คแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ไอ้2ตัวเด่นสินะครับ ตัวเด่นเนาะ ไม่เข้าใจอย่างไรไม่ชัดเจนอย่างไรที่มาเช็คคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมนะครับผม2ตัวเด่นนะเด่น2 3ชุดคือเก้า25นะครับ26 27นะครับเด่น2และเด่น8อ่ะ89 80 81นะเด่น8นะครับเบิ้ลนะ22 88สำหรับแนวทางเบิ้ล นะครับ คลิปการแสดงก่อนแต่รุ่มๆนะ อย่าลืมไปชมพัฒนาด้วยนะพัฒนาเนี่ยนะครับโอ้โห3รอบติดนะถือว่าเดินดีมากพัฒนาเดือน กันยายนนะครับนะครับอ่ะมาดูในตัวนี้ในมาชิกนะครับ2882นะครับ วิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเป็นมัดรวมนะครับ25 26 27อันนี้25นะ2นะครับผมเน้นนะครับ หัวใหญ่ชัดเจนกว่า26 62อันนี้ระวัง9เนาะเป็นกระดกหัวและ8อ่ะนะ89 80 81ผมเน้น นะครับผมเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะมาเช็คนะครับเพราะบางทีเนี่ยนะครับตัวรองก็ถือว่ามีโอกาสนั่นแหละก็ถือว่าคาดแล้วนะเบิ้ล22 88สำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับผม เมื่อวานนี้โอ้โหต้อง8เลยเมื่อวานเอานะครับ แคปเลยสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวและตามด้วย3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเนาะ นะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ5 2 6นะครับแล้วก็6 2 7นะแล้วก็0 8 1นะสำหรับในชุด3ที่นั่งกับ3ชุดคือเก่านะครับผม จะชอบแคป แต่ไม่ชอบก็ให้ชมไปในทางไปเป็นมัดรวมนะ แต่ในบ้านเขียวผมก็จะมีแยกหน่อยเนาะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันพุธนะครับ24นะครับแป๊บเดียวจะหมดเดือนแล้วนะครับกันยายน68เนาะ2กับ8 8กับ2นะสำหรับในตัวเด่นวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนั่นแหละนะผมเนาะ25 26 27 89 80แล้วก็81นะผมเน้นนะครับ26กับ81นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับสำหรับชุดนี้นะครับระวังกระดกหัวด้วยนะครับถ้ามาในตัวกระดกหัวผมขีดเขียวนะครับสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวแล้วก็เบิ้ล2288นะครับสำหรับวันนี้นะแคปเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี 526 627 แล้วก็ 081 นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยกัน ยังไงขอเป็นวันดีๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ ขอให้มาสองให้นั่งใส่นั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าคัดแล้วนะครับผมอ่ะนะครับ ชื่นชอบในทางทูกกุมารไข่ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามรับชมนะไปขอพรตะไคร่เป็นตะไคร่หนุนโชคหนุนดวง แล้วก็วันนี้ผมมีไลฟ์พัฒนานะครับ 18 นาฬิกาโอ้โหแล้วพัฒนาเนี่ยนะครับ ชุดเจาะเนี่ย3รอบติดแล้วนะครับสำหรับพัฒนาเนาะแล้วก็นะครับขบวนด่วนนะครับก็ไลฟ์พูดคุยกันนะครับ 18 นาฬิกาถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมมาพูดคุยนะสำหรับ หน้าไลฟ์ในมาชิกนะครับเนาะนะครับยังไงวันนี้ขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันรัฐบาลไทยอย่าลืมติดตามรับชมนะแนวทางถือว่าเดินดีนะครับรัฐบาลไทยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยไว้เจอกับผมคลิปต่อไปในมาชิกขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ